ตามรายงานล่าสุด ยู เอส Fed ได้พิมพ์เงินกว่า สี่ร้อย พันล้านดอลลาร์ ราคาของ Bitcoin และ Ethereum เตรียมที่จะพุ่งสูงขึ้น เนื่องจากงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐเพิ่มขึ้นเป็น สี่ร้อย พันล้านดอลลาร์ ในช่วง สอง สัปดาห์ เกิดอะไรขึ้นบนโลก crypto วันนี้ผม Hyena จะมา spoil ให้ทุกคนได้ฟัง กราบสวัสดีเพื่อนๆเรานักลงทุนและวัยรุ่น crypto ทุกท่านนะครับสบายดีพี่น้องที่กำลังรับชมรายการของเราอยู่ทางฝั่งของสปป.ลาวและสำหรับเพื่อนๆที่เทรดอยู่กับ CoinEx สามารถเข้าร่วมกิจกรรมตอบคำถามเพื่อลุ้นรับของรางวัล เจ็ดพันห้าร้อย สี่ อี ที เพียงท่านแสดงความคิดเห็นภายใต้แนวคิดที่ว่าเที่ยวสุดฟินโดยมองว่าเกาะเสม็ดเป็นสถานที่พักที่หลายๆคนอยากไปร่วมแบ่งปันประสบการณ์ความประทับใจที่มีต่อเกาะเสม็ดและเพื่อนๆคิดว่าสามารถใช้ CoinEx ได้อย่างไรบนเกาะเสม็ดเพื่อให้ฟินที่สุดด่วนเฉพาะวันที่ สิบแปด ถึง ยี่สิบแปด มีนาคมนี้เท่านั้นตามรายงานล่าสุดงบดุลของธนาคารกลางสหรัฐเพิ่มขึ้นเกือบ หนึ่งแสนล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์นี้รวมเป็น สี่แสนล้านดอลลาร์ธนาคารกลางยังคงพิมพ์เงินเพิ่มขึ้นเพื่อช่วยเหลือธนาคารที่มีเงินสดติดขัดนับตั้งแต่การล่มสลายของ Silvergate Silicon Valley Bank และ Signature Bank ส่งผลให้ราคาของ Bitcoin และ Ethereum พุ่งสูงขึ้นโดยดัชนีความโลภและความหวาดกลัวในตลาด crypto เพิ่มขึ้นเป็น หกสิบเอ็ดโดยล่าสุดธนาคารสหรัฐได้กู้เงินรวม หนึ่งร้อยหกสิบสามจุดเก้า พันล้านดอลลาร์จากธนาคารกลางสหรัฐเทียบกับ หนึ่งร้อยหกสิบสี่จุดแปด พันล้านดอลลาร์ในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ อัตราการกู้ยืมของธนาคารต่างๆเพิ่มขึ้นหลังจากที่ Fed ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยอีก ยี่สิบห้า basis point เป็น สี่จุดเจ็ดห้าเปอร์เซ็นต์ ถึง ลบห้าเปอร์เซ็นต์ และทางเจเน็ตเยเลนรัฐมนตรีคลังกล่าวว่าไม่มีการประกันที่ควบคุมสำหรับเงินฝากของธนาคารทั้งหมดโดยการวิเคราะห์แบบออนไลน์และการวิเคราะห์ความเชื่อมั่นพบว่า Coinbase Platinum Index กำลังลดลงและ Colonia Platinum Index กำลังเพิ่มขึ้นค่าพรีเมียมที่สูงบ่งบอกถึงแรงซื้อที่แข็งแกร่งของนักลงทุนสหรัฐและเกาหลีแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันยังคงส่งสัญญาณถึงโมเมนตัมราคาที่สมดุลมากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นตัวชี้วัดสี่รายการบนเครือข่ายยังคงแสดงให้เห็นถึงการปรับฐานที่เป็นไปได้ของราคา บี ที ซี สำหรับการเคลื่อนไหวกลับมาที่หัวการวิเคราะห์ออนไลน์และการวิเคราะห์ความเชื่อมั่นพบว่า Coinbase Platinum Index กำลังลดลง Colonia Platinum Index กำลังเพิ่มขึ้นค่าพรีเมียมที่สูงบ่งบอกถึงแรงซื้อที่แข็งแกร่งของนักลงทุนสหรัฐและเกาหลีแต่อย่างไรก็ตามสถานการณ์ปัจจุบันได้ส่งสัญญาณถึงโมเมนตัมราคาที่สมดุลมากขึ้นยิ่งไปกว่านั้นตัวชี้วัดสี่รายการของเครือข่ายยังเผยให้เห็นถึงการปรับฐานที่เป็นไปได้ของราคา บี ที ซี สำหรับการเคลื่อนไหวที่กลับหัวมากขึ้นในอีกไม่กี่วันข้างหน้าเนื่องจากความเชื่อมั่นในเชิงบวกเพิ่มขึ้นนักวิเคราะห์กล่าวว่า Bitcoin มีศักยภาพเพียงพอที่จะแตะ สาม มหมื่นห้าพัน ท่ามกลางวิกฤตของธนาคาร โดยล่าสุดราคาของ Bitcoin มีการซื้อขายกันอยู่ที่ สองหมื่นเจ็ดพันแปดร้อยเจ็ดสิบห้า ยู เอส ดอลลาร์ตอนนี้ทางเทคนิค ราคาของ Bitcoin ได้ชนกับแนวต้านที่สำคัญที่ สองหมื่นเก้าพัน ยู เอส ดอลลาร์ ณ เวลาปัจจุบันนี้ราคาได้ทำการล่วงหล่นลงมา หลังจากที่ได้ชนแนวต้านที่สำคัญโดยล่าสุดตัวชี้วัด ซี ดี ซี Action Zone เอง แม้ว่าจะอยู่ในโซนสีเขียวแต่ในฝั่งของ เอ็ม ซี ดี เอ็กซ์ นักเก็งกำไรเริ่มที่จะถอยห่างจาก บี ที ซี บ้างแล้วหลังจากที่ชนแนวต้านที่สำคัญ และสำหรับเพื่อนๆคนไหนหรือกูรูท่านใดที่มีความรู้หรือความคิดเห็นเพิ่มเติมก็อย่าลืมช่วยกันคอมเมนต์ไว้ที่ข้างใต้คลิปวิดีโอนี้และสำหรับวันนี้ผมและทีมงานก็คงต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อน สวัสดีครับ